สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์เป็นนะครับวันพระใหญ่วันศีลเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าวันอาสาฬหบูชานะครับมื้ออื่นก็สิเป็นวันเข้าพรรษามื้อนี้ ผมสมชายฆ้องสามจูมมาถวายต้นเทียนนะครับพี่น้องหยาดน้ำนะครับส่งผลบุญไปให้สำหรับเจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษนะครับบ่ว่าสิเป็นนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ล่วงลับดับขันไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะพร้อมด้วยนะครับมาปล่อยปลานะครับปล่อยหอย
วันนี้มาทำบุญ
นะครับหอยหอยขมพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นหอยจูบนี่ล่ะนะครับเพื่อเป็นบุญกุศลอ่ะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมื้อนี้นะครับในช่วงเข้าพรรษาจังซี่ก็ขออำนวยอวยพรขออำนวยอวยชัยให้สำหรับกัลยาณมิตรหรือว่าแฟนคลับ
วัน
เอฟ ซี ของผู้ขาสมชายฆ้องสามจูมพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงชิดฮอดชิดถึงกันทุกคนครับอยู่ดีมีแห้งมีโชคมีชัยทุกทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
นี้ไปมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต